คนที่มีภาวะไตเสื่อมทานนมได้ไหม คนที่มีภาวะไตเสื่อมสามารถทานนมได้นะครับ แต่ควรทานให้เหมาะสมและพอดีกับระยะของไตด้วยนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างนม 2 ชนิดที่นิยมทานกันนะครับ ก็มีนมวัวและก็นมที่มาจากพืชครับ เริ่มต้นที่นมวัวนะครับ ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต 12 กรัม โปรตีน 8 กรัม และก็ไขมัน 8 กรัมครับ โดยการทานต้องทานเป็นระยะแบบนี้ครับ ไตระยะ 1-3A ที่ไม่มีปัญหาระดับฟอสฟอรัสสูง พอทานได้วันละ 1 แก้วครับ ไตระยะ 3B ถึง 5 ควรหลีกเลี่ยงก่อนนะครับ เพราะอาจมีปัญหาฟอสฟอรัสและโปรตีนที่สูงครับ ในกลุ่มโรคไตระยะ 1-3A ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง แนะนำหานมแบบพร่องมันเนยหรือขาดมันเนยครับ และนมจากพืชรสจืดคาร์โบไฮเดรต 7 กรัม โปรตีน 1 กรัม และก็จะมีไขมันอยู่ 2 กรัมครับ ยกเว้นนมถั่วเหลืองโปรตีนจะสูงครับ โดยสามารถแบ่งได้ตามระยะดังนี้เลยครับ ไตในระยะ 1-3A ที่ไม่มีปัญหาโพแทสเซียมและก็ฟอสฟอรัสสูง พอทานได้วันละ 1 แก้ว ไตระยะ 3B ถึง 5 ถ้าไม่มีปัญหา พอทานได้สัปดาห์ละ 1-2 แก้ว และไม่ต้องระวังเรื่องโปรตีนเหมือนการดื่มนมวัวด้วยครับ และในกลุ่มโรคไตระยะ 1-3A ถ้ามีภาวะไขมันในเลือดสูง สามารถทานนมจากพืชได้ เพราะมีปริมาณของไขมันที่ต่ำครับ จากการที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ อาจจะมองว่าคนที่เป็นไตเสื่อมเหมาะกับนมที่มาจากพืชเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่เป็นโรคไตในระยะต้นนะครับ สามารถทานนมวัวได้ เพราะว่าในนมวัวเองจะมีแคลเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่สำคัญช่วยเรื่องของกระดูกและก็บำรุงฟัน แต่ถ้าเป็นในระยะท้ายๆ การเลือกนมจากพืชที่โปรตีนและก็แร่ธาตุต่ำกว่า ก็จะตอบโจทย์และดีกว่าครับ หากมีการควบคุมการทานอาหารที่ดี ควบคู่กับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญนะครับ ทานควบคู่กับ Renari ก็จะช่วยฟื้นฟูการทำงานของไตได้ดีขึ้นครับ